ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเนื่องจากว่า มีพวกเราถามเข้ามา วันนี้หลายท่านมากนะคะอยากจะให้สอนเรื่องการจัดทำรายงานพิสูจน์เงินสะสมและทุนสำรองสะสมระบบ e LAAS นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาดูก่อนนะคะหนังสือสั่งการที่ปัจจุบันตอนนี้นะคะที่ กรมแจ้งล่าสุดก็คือที่มท.นะคะ 0808.4/ว2808นะคะลงวันที่ 9 กันยายน 2565 นะคะ หน้าตามันก็จะมาประมาณนี้นะคะ 30 กันยานะคะรูปแบบนะคะเรามาดูแพลตฟอร์มตามนี้ก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างมีเงินสะสมนะคะ ใช้ได้นะสัญญา 2565 นะคะ หักสำรองนะคะคงเหลือสะสมแล้วก็เงินสะสมที่เริ่มแล้วในปีปัจจุบันแล้วก็ถอนคืนรายรับนะคะบวกเงินสะสมที่เหลือจากการอนุมัติหลังจากที่เราก่อนหนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะแล้วก็รับเงินคืนข้ามปีมาพวกนี้ก็ดูจากแยกประเภทนะคะ หมายเหตุนะคะมาดูหมายเหตุกันก่อนนะคะ หมายเหตุพวกนี้นะคะ ก็หมายถึงว่าบัญชีหนี้สินนะคะหนี้สินทุกบัญชีพวกนี้นะคะ นะคะหนี้สินนะคะหนี้สินข้อนี้นะคะหนี้สินข้อนี้ นะคะ ก็ดูจากงบทดลองหลังปิดของพวกเรานั่นเองค่ะก็ไปดูระบบก็จะยกมาให้ทั้งหมดนะคะถ้างบ e LAAS ท่านถูกต้องนะคะส่วนรายการยกเว้นที่ไม่ต้องคำนวณนะคะก็คือพวกนี้นะคะ รายการ 1 ถึง 7ก็มีอะไรบ้างรายได้ค่าเช่านะคะ2รายได้จากการรับรู้ระยะสั้นระยะยาวหุ้นกู้นะคะค่าจ่ายค้างจ่ายพวกนี้นะคะ เราไม่ต้องนำมาเกี่ยวข้องนะคะเนื่องจากว่ามันใช้เงินงบประมาณของปี 66 นะคะพวกนี้เราไม่นำมาคิดนะคะ เราก็ไปเข้าระบบนะคะเนื่องจากว่าพี่ปูได้จะทำไปแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวเรามาดูลองดูนะคะ เรามาที่ระบบบัญชีนะคะระบบบัญชี ขอดูแป๊บ ค่ะ ระบบบัญชีนะคะ รายงานการเงินนะคะรายงานพิสูจน์ยอดเงินสะสมเงินสะสมนะคะ แล้วก็กดค้นหานะคะให้เลือกเดือน เมษายนนะคะเลือกเดือน นะคะเป็นเมษายนนะคะ แล้วก็กดค้นหาตรงนี้นะคะ นะคะเนื่องจากว่าพี่ปูได้จะทำไปเนาะมันก็จะขึ้นหน้าจอให้เราเดี๋ยวเราลองไปคลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ บันทึกพิสูจน์กดบันทึกพิสูจน์เงินสะสมก่อนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เริ่มทำนะคะและเปลี่ยนเป็นเดือนเมษายนนะคะเพราะว่าระบบมันจะประมวลจากระบบแยกประเภทต่างๆนะคะที่เราจะทำไป สิ้นเดือนมีนาคมแล้วก็ประมวลมาเมษานะคะ ส่วนรายการพวกนี้นะคะที่โชว์อยู่เนี่ย นะคะ ตัวนี้ถ้า เงินฝากบัญชีของท่านณสิ้นปี 65 ถูกต้องท่านก็สามารถใช้ได้ระบบ e LAAS หนี้สินท่านถูกต้องไหมหนี้สินนะคะถ้าถูกต้องก็สามารถใช้ระบบ e LAAS ได้ก็มาจาก งบทดลองสิ้นปีของเรานั่นเองนะคะตรงนี้นะคะ ส่วนรายการยกเว้นพวกนี้นะคะเราก็ไม่ต้องกรอกนะคะดูนะคะรายการยกเว้นนะคะอย่าไปกรอกนะคะ ไม่ต้องกรอกนะคะพวกนี้เนาะไม่กรอกนะคะไม่กรอก ต่อไปนะคะเราก็จะได้ เงินทุนสำรองนะคะถ้าท่านใช้ ปิดบัญชีมาถูกต้องนะคะก็มาจากแยกประเภทนะคะตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะก็ที่ระบบมันดึงให้เรานะคะ ต่อไปอะไรบ้างนะคะ รายการการเงินตัวนี้นะคะเราก็คลิกไปดูนะคะก็จะพาไปนะคะ พาไปประมาณนี้นะคะ ถูกต้องหรือเปล่านะที่ท่านได้ทำไว้ในระบบนะถ้าท่านไปก่อหนี้นะคะหลังที่จ้างเข้าระบบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะมันก็จะมาถูกต้องนะคะ ต่อไปอะไรอีกนะคะ ข้อเงินสะสมที่ได้รับอนุมัติแล้วในปีปัจจุบันนะคะตัวนี้ก็รับคืนมานะคะก็หมายถึงว่ากรณีที่เราไป ปรับลดสัญญาลงนะคะที่เงินที่เหลือจากการก่อหนี้นะคะตัวนี้มันก็จะวิ่งกลับมาให้เราในส่วนเงินสะสมนะคะเราก็แตะไปที่สีฟ้านะคะ มันก็จะมาว่า โครงการอะไรบ้างนะคะที่ มันเหลือจ่ายนะคะเหลือจ่ายนะคะ ค่ะ สำรองตามระเบียบนะคะทีนี้เราก็จะได้นะคะถ้าใครที่สตง.ไม่ให้แก้ไขงบ65ท่านก็สามารถและท่านไปดำเนินการก่อนหนี้ผูกพันต่างๆในระบบถูกต้องท่านก็สามารถที่จะใช้ รายงานพิสูจน์นะคะยอดตัวนี้นะ30 กันยามาได้เลยนะคะส่วนระหว่างปีนะคะระหว่างปีระบบมันก็จะดึงเงินฝากนะเพราะมันพิสูจน์จากยอดเงินฝากธนาคารเงินฝากกระทรวงการคลังต่างๆนะคะนี้นะคะณ30 กันยายน65ก็ไปดูมาจากงบทดลองสิ้นปีของพวกเรานะคะเฉพาะของแม่นะคะ สำรองตามระเบียบก็คือค่าใช้จ่ายงบบุรกรนะคะไปดูนะคะตามระเบียบมหาดไทยนะคะตรงนี้นะคะ ก็3 เดือนไม่น้อยกว่า3 เดือนระยะ3 4 เดือน5 เดือน6 เดือนก็ได้แล้วแต่ค่ะหรือว่ารวมด้วยนะคะกรณีอบจ.เทศบาลนั้นท่านก็ต้อง ไปดูว่าท่านนำส่งเท่าไหร่ท่านก็บวกกลับเข้าไปด้วยนะคะเป็นผลหักนะคะก็ได้คงเหลือสะสมนะคะเงินสะสม ที่ได้รับอนุมัติแล้วในปัจจุบันมีไหมถ้ามีระบบมันจะวิ่งมาให้นะคะถ้าเราไปสร้างโครงการเอาไว้ตรงนี้ค่ะ บวกเงินสะสมที่กลับคืนมาอันนี้ก็มาจากแยกประเภทนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูแยกประเภทนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือส่วนที่รับกลับขึ้นมาไปผ่าน RV นั่นเองนะคะ มันก็จะวิ่งไปให้เราบวกกลับเข้ามาให้นะคะในงานพิสูจน์ ส่วนหนี้สินนะคะก็พวกเราไปดูของพวกเราเองนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ ก็ไปคลิกที่งบทดลองสิ้นปีนะคะ ไปเลือก65นะคะ กันยา66นะคะตรงนี้นะคะก็ Export ไปตรวจสอบดูนะคะ ถ้าท่านปิดระบบ e LAAS4 ถูกต้องนะคะมันก็จะมาให้เราถูกต้องนะคะ หรือท่านก่อนหนี้ผูกพันนะคะอันนี้อยู่ที่พวกเราว่านำเข้าระบบไปครบถ้วนถูกต้องไหมนะคะ นะคะลองไปตรวจสอบดูนะคะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือรายการตัดกันของพวกเรานะคะที่จะดูได้หมวดหนี้สินนะคะ ก็ไปดูพวกนี้นะคะลองรวมดูนะคะว่าได้ไหมนะคะ ขึ้นต้นด้วย2เนี่ยค่ะ ลองรวมกันดูนะคะ ว่าได้ไหมหมวดหนี้สินทั้งหมดนะคะ นะคะ เมื่อของท่านถูกต้องนะคะ ก็มากรอกแล้วระบบก็จะกดบันทึกให้กดบันทึกนะคะ แล้วก็กดบันทึกไปนะคะอันนี้นะคะ ทุนสำรองก็มาจาก แยกประเภทณ30 กันยานะคะคือต้นปีบวกกับที่เราปิดบัญชีไปตัวนี้นะคะก็มาจาก บัญชีแยกประเภทนะคะแยกประเภท หนี้สินที่เกิดจากการตั้งหนี้นะคะจากแหล่งธุรกิจนะคะแล้วก็ไปตรวจสอบดูนะคะของเรานะคะก็คืออยู่ในหมวดเนี้ยนะคะมีไหมนะคะก็เท่ากันหักหนี้สินนะคะไม่มีก็คือยอดรวมนะคะมีไหมนะคะ หนี้สินนะคะก็ส่วนมากมันก็จะรวมอยู่ในตัวเนี้ยนะคะก็ไม่ต้องกรอกก็คือด้านบนกับด้านล่างเนี่ยค่ะมันยอดเดียวกันนะคะยอดเดียวกัน เพราะว่า นะคะ เพราะรายการตั้งแต่1ถึง8เนี่ยมันยกเว้นนะคะ ยกเว้นนะคะ ยกเว้นตั้งแต่1ถึง8นะคะอย่างงเนาะไม่ต้องไปกรอกนะคะไม่ต้องไปกรอกตรงเนี้ยไม่ต้องไปกรอกไม่ต้องไปกรอกทั้งหมดนะคะ นะคะส่วนอย่างอื่นอันนี้ก็อปทตรวจสอบนะคะว่าไปทำไว้ถูกต้องไหมมันก็จะได้นะคะประมาณนี้นะคะ มาเรากดบันทึกไปนะคะระบบกดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไป พิมพ์นะคะเลือกดูนะคะ กดค้นหานะคะมันก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้ให้เรานะคะแล้วก็พิมพ์ไปนะคะ เงินทุนสำรองนะคะเช่นกันเงินทุนสำรองถ้าเกิดว่า <coughs> ใครมีการจ่ายเงินทุนสำรองนะคะ นะคะก็เลือกเหมือนกันมียอนะคะก็ไปกรอกว่ามีไหมสัญญาจะซื้อขายนะคะ ถ้าใครมีก็ กดบันทึกส่วนอย่างอื่นนะคะระบบมันก็จะมาให้เราโดยระบบนะคะส่วนคนที่สำหรับอบท.ทุกอบท.ที่ เราทำในระบบไว้ถูกต้องนะคะพวกนี้ระบบมันจะดึงมาให้ทั้งหมดนะคะ นะ ที่เราไปทำไว้ในระบบนะคะการก่อนหนี้ต่างๆนะคะส่วนถ้างบเราไม่ตรงนะคะเราก็ไปดูนะคะตามรูปแบบว2808 Excel นะคะตามที่พี่ปูเคยแจกไปนะคะประมาณนี้นะคะก็ไม่ยากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าทุกคนได้ส่วนมากจะงงก็คือมันเลือกเดือนมีนาเลือกมีนาปุ๊บระบบไม่ขึ้นให้นะคะก็เลือกเมษาแล้วก็กดค้นหาไปก่อนนะคะก็สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้